ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังเว้ย วันนี้พกทุนมานิดหน่อยนิดหน่อย ไม่เยอะมากมายหรอก bet ไปเลย สี่สามสิบตารางงานใหญ่มันอยู่ตรงนี้นะภาษาอังกฤษอีกแล้ว มันเกมไทยไม่ใช่หรอ fuck you มวยไทยเนี่ย โอ้ย อ่านเอาเองภาษาอังกฤษ เนี่ย Amazing Thailand fuck you มวยไทย ไปเรื่อยๆ auto ไปเรื่อยๆ อะไรอ่ะ อ๋อ feature ในการช่วยเขาเป็นไง ไม่มีอะไรเกิดอ๋อได้สุ่มเว้ย โอ้ย มาว่ะ มาว่ะ ได้อะไร คูณสอง เฮ้ยหกสิบบาท เฮ้ย feature เขาดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย โอ้ย งาช้าง ผิดกฎหมายเนี่ย มีงาช้างด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะ ช่องโอ้ยวายทีบต่อยเตะโอ้โห ได้เท่าไหร่โอ้โหหกบาทไอสัตว์เตะอย่างอลังการ พามาแล้ว อมิตาพุทธห้าสิบบาท มา ได้สุ่มอีกแล้วเนี่ย เฮ้ feature ของเขาดีมากๆเลยนะเนี่ย สุ่มไปสิจะดีเลยโอ้โหคูณสอง หกสิบบาทเหมือนเดิมไอ้สัตว์ ใครอยากเล่น add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube นะเว้ยเฮ้ย add ก่อนรวยก่อนเกมเยอะแยะมากมายกิจกรรมอีกเพียบ add มาเลย ใครอยากได้ใครอยากเล่นใครอยากรวย add มาสิ แอดแปดแปด YouTube เท่าไรหกสิบบาท นี่สามตัวอีกแล้วได้สุ่มอีกแล้ว สุ่มไปเลยหนึ่งสปินสุ่มอะไร ได้อะไร เอ้ย คูณสองอีกแล้ว เฮ้ย หกสิบบาทไอ้สัตว์เอ้ย กดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังๆด้วยนะจ๊ะเกมปังๆจะได้รีวิวให้ดูทุกวัน กดไลค์กดแชร์ด้วย ใครอยากเล่นใครอยากรวย add มาเลย แอดแปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อนกิจกรรมเยอะแยะมากมายโปรโมชั่นอีกเพียบเลย มันไม่ใช่มีแค่เกมนี้เกมเดียวเกมอื่นอีกเยอะแยะเลย add มาสิ add มาเล่นเลย ทำทุนลงทุนเลยรวยแน่นอนวายสามตัวทีบต่อยเตะเอ้ยเหี้ยอะไรวะสัตว์เอ้ย ยี่สิบห้าบาทอลังการงานสร้างเลยเย็ดเค เฮ้ย scatter คือเสือนะจ๊ะ Scatter เข้าโบนัสนะ งาช้าง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไอ้เฮียนั่นมันบัง scatter อยู่นี่ว่า เฮ้ยหมุนนานยังวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วย อืม Amazing Thailand เลยเกมนี้ Thailand จัด มีเสือมีนักมวยมีช้างมีงาช้าง ไม่เข้า มาสองตัวเอง เริ่มใหม่เลย ไม่มาอีกโอ้ย สองตัวอีกแล้ว เริ่มใหม่อีกแล้วอ่ะ อีกตัวหนึ่งมาไหม เฮ้ยมาว่ะได้สุ่มอีกแล้ว เราได้งาช้างด้วยได้เท่าไหร่ สองร้อยบาทเป็นไง สุ่มไป ได้คูณเท่าไหร่ได้เฮียอะไรดูกัน เอ้ยคูณสองอีกแล้ว หกสิบบาทนั่นไง เย็ดเค ไม่เป็นไรหมุนเรื่อยๆก็ได้กำไรแล้ว โฮ้ยสี่ร้อยหกสิบหกอีกแล้วเฮ้ย ว่าจะเลิกซะหน่อยเย็ดเค โอ้โห เก้าร้อยบาทเลิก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 เลยวายข้าวอย่างเยอะ ตัววายช่วย Amazing Thailand ฝากไว้ด้วยเกมนี้ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube อย่าลืมกด Subscribe กูด้วยนะจ๊ะ